วันนี้จะมาว่ากันด้วยเรื่องของ Leader Aura ซึ่งจะมีผลนะครับต่อสังกัดที่ตัวละครนั้นๆอยู่นะครับ โดยแต่ละตัวละครก็จะมีสังกัดที่ตัวเองอยู่นะครับตั้งแต่ สอง ถึง สาม สังกัดขึ้นไป โดยในคลิปนี้ก็จะเป็นการไขข้อข้องใจเกี่ยวกับการทำงานของ Leader Aura ทั้งหมดในเกมนี้ ซึ่งสำหรับผู้ที่เล่นเกมนี้มาเป็นเวลานานพอสมควรนะครับ ก็น่าจะพอแบ่งแยกออก แต่ว่าสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นระดับกลางๆนะครับ ก็จะมาคลายข้อสงสัยให้หมดเปลือกเลยนะครับในคลิปนี้ โดยปกติแล้ว Leader Aura นะครับจะมีการทำงานแบ่งเป็น สอง ส่วน อย่างเช่นของเจ้าลาวิยา ที่จะมี Leader Aura ระดับสูงสุดของ Sword of Convallaria โดยจะระบุนะครับว่าสำหรับสังกัดฝ่ายของ Sword of Convallaria เนี่ยจะได้รับ status ทั้งหมด สอง ส่วนในการประกอบไปด้วย ส่วนที่เป็นพื้นฐานนะครับก็คือเพิ่ม Attack สิบเปอร์เซ็นต์เพิ่ม Defense ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และพิเศษเพิ่มเติมนะครับจะเป็นการเพิ่ม damage อีก แปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลด damage อีก แปดเปอร์เซ็นต์อันนี้จะเป็นของลาวิยานะครับที่เป็นหัวหน้าสูงสุดของกลุ่ม Sword of Convallaria และ Leader Aura อีกประเภทนึงนะครับผมขอเรียกว่า Leader Aura ของระดับรองหัวหน้าของกลุ่มก็คือเจ้าไมท่านะครับที่เป็นผู้บังคับบัญชาระดับรองลงไปจากเจ้าลาวิยาในกลุ่ม Sword of Convallaria เนี่ยก็จะมี Leader Aura Battle Flag of Convallaria เนี่ยมันจะได้แค่ความสามารถพื้นฐานก็คือ Attack สิบเปอร์เซ็นต์ Defense ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ โดยไม่ได้ความสามารถพิเศษเฉพาะตัวเพิ่มเติมของระดับหัวหน้าหน่วยอย่าง เจ้าลาวิยานั่นเองนะครับ นั่นหมายความว่ากรณีที่คุณนะครับใช้ทีมที่ประกอบไปด้วยลาวิยา ที่ติดตั้ง Leader Aura นะครับระดับหัวหน้าหน่วย และใช้ลงทีมนะครับพร้อมกับเจ้าไมท่าที่ติดตั้ง Leader Aura ระดับรองหัวหน้าหน่วย สิ่งที่จะเกิดขึ้นเวลาเอาสองตัวนี้ลงพร้อมกันแล้วก็ติดตั้ง Leader Aura ทั้งคู่ ในส่วนของ status พื้นฐานนะครับอย่าง Leader Aura ของฝ่าย Sword of Convallaria ที่เป็น Attack สิบเปอร์เซ็นต์ Defense ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จะได้รับจากทั้งคู่แต่จะไม่ทับซ้อนกันหมายความว่า สุดท้ายแล้วการให้เจ้าไมท่าติดตั้งตัว Battle Flag เนี่ยและลาวิยาติดตั้งตัว Sword of Convallaria Leader Aura ขั้นต่ำกว่าอย่างของไมท่านะครับจึงไม่มีความจำเป็น ในขณะที่ความสามารถเสริมอย่างการเพิ่ม damage แปดเปอร์เซ็นต์ลด damage แปดเปอร์เซ็นต์ของลาวิยาเนี่ยจะได้รับทุกตัวนะครับที่สังกัดฝ่ายนี้ ดังนั้นโดยหลักการแล้วถ้าเกิดคุณมีตัวละครที่มี Leader Aura นะครับทั้งระดับหัวหน้าหน่วยและรองหัวหน้าหน่วย คุณจึงควรติดตั้งเฉพาะระดับหัวหน้าหน่วยเท่านั้นนะครับ และสำหรับตัวละครที่สังกัดหลายๆฝ่ายผมขอยกตัวอย่างเป็นโมโมที่สังกัดฝ่ายสัตว์ป่านะครับอย่างไวเดอร์สามารถรับ Leader Aura สูงสุดจากลิลี่วิลนะครับเพิ่มระยะการเดินได้อีกหนึ่งช่อง สังกัด Sword of Convallaria รับสูงสุดจากลาวิยา และสังกัด Fortitude รับสูงสุดจากแมกนัส แต่นี่ผมยังไม่มีลิลี่วิลนะครับเลยไม่สามารถทดสอบได้ ก็จะขอทดสอบโดยนำลงพร้อมกับเจ้าแมกนัสแล้วก็ลาวิยานะ โดยแมกนัสนะครับจะมี Leader Aura ระดับหัวหน้าหน่วย ของ Fortitude นะครับโดยพื้นฐานเนี่ยจะเป็น Attack สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเหมือนกัน ส่วนตัวเสริมนะครับจะเป็นการลด damage ลง สิบเปอร์เซ็นต์กรณี Healthy หรือว่าเลือดเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์กับอีกการหนึ่งจะเป็นการต้านผลด้านลบนะครับของ Injure เมื่อเลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ทำให้ status ด้านลบนะครับการลด damage ลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็โดนตีแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่มีผล และนี่คือตัวอย่างของการได้รับ Leader Aura ของเจ้าโมโมที่สังกัด สอง ฝ่ายนะครับ ได้รับจากทั้งลาวิยาแล้วก็แมกนัส พื้นฐาน Attack สิบเปอร์เซ็นต์ Defense ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะได้รับจากทั้งคู่ แต่จะไม่ทับซ้อนกันนะ ก็คือได้รับแค่อันเดียวนั่นแหละ ได้ Sword of Convallaria จากเจ้าลาวิยา ส่วน Fortitude เนี่ยจะแบ่งเป็น สอง อันนะ ก็คือ Fortitude ที่เป็นพื้นฐานเนี่ย เมื่อ Healthy นะครับเลือดสูงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะลด damage ลง สิบเปอร์เซ็นต์กับอีกอันจะเป็นเฉพาะตัวของเจ้าแม็กนัสนะครับก็คือ Blood and Steel จะลดผลด้านลบของ Injure ลง ซึ่งถ้าเกิดเป็นเจ้าโมโมที่สังกัด สอง ฝ่ายนี้ และมี Repulsion Barrier นะครับที่มีลด damage อยู่แล้วถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย พอไปบวกกับ Leader Aura ของ Sword of Convallaria กับ Fortitude นะครับที่ลด damage ลงได้อีก แปดเปอร์เซ็นต์และ สิบเปอร์เซ็นต์ก็ถ้าจะพูดได้ว่านะครับโมโมในสภาพนี้แทบจะกลายเป็นสาย damage counter ที่มีลด damage ได้สูงที่สุดในเกมนี้แล้วนะครับ ในขณะที่ตัวละครสังกัดฝ่ายเดียวนะครับ ก็จะได้ Leader Aura แค่ของสังกัดนั้นๆ อันนี้ผมขอทดสอบอะไรเล่นๆหน่อยนะครับว่าเจ้าโมโมที่มี Repulsion Barrier ลดไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ Leader Aura จากลาวิยาลดอีก แปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้ Leader Aura จากเจ้าแมกนัสลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดได้รับ buff บัวหิมะนะครับลดอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นะจะเป็นยังไง
ご飯だよ。触らないで。
ก็โดยรวมแล้วถือว่าเบาลงค่อนข้างมากแล้วนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามจะคิดว่าไม่น่าจะลดได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ น่าจะเป็นการลดแบบขั้นๆไปมากกว่า ไม่น่าจะเป็นการบวกกันนะครับ ก็คือประมาณว่าลดด้วยอันนึงก่อนแล้วก็ถึงกับไปคิดตัวต่อไปถัดๆไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนั้น การทำงานของ Leader Aura ก็จะประมาณนี้ ซึ่งแต่ละสังกัดเนี่ยก็จะมีข้อดีข้อเด่นต่างๆกันไปนะครับ อย่างทีมเผ่าสัตว์ป่าเนี่ยก็จะเป็นเน้นเรื่องของการเคลื่อนที่ Sword of Convallaria ก็จะเป็นเรื่องของการสมดุลนะครับ damage แล้วก็ลด damage ส่วน Fortitude ก็จะเป็นเรื่องของการลด damage แล้วก็พวกเกี่ยวกับลดผลเสียของ status บางอย่างนะครับ อย่างฝ่ายอาราซิตี้ที่เป็นนักฆ่าเนี่ยก็จะมีทั้งตัวที่เพิ่ม damage critical แล้วก็เพิ่มอัตรา critical เป็นต้น ดังนั้นการจัดทีมนะครับให้อยู่สังกัดเดียวกันแล้วก็มี Leader Aura ที่ตรงกันมากที่สุดอ่ะจะค่อนข้างเป็นประโยชน์อย่างมาก อย่างทีมปัจจุบันที่ผมใช้แทบจะทุกคอนเทนต์นะครับก็จะมีทั้งไมท่า ลาวิยา เฟคอล แล้วก็โมโมที่สังกัด Sword of Convallaria เหมือนกันทั้งหมดนั่นเองนะครับ หรือใครใช้เป็นทีมเผ่าสัตว์ป่านะอย่างโมโมโนโนวิลลิลี่วิลหรือแม้กระทั่งเอ็กกี้ก็ได้นะครับ ทั้งหมดเกี่ยวกับ Leader Aura ก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ